เป็นไงน้องเฮือนเฮือนนังซานไอ้ฮักเพิ่นว่านี่ได
แบบนี้แหละ
แบบ <laughs> ไปเรื่อยเนาะน้องเนาะ <laughs> งูจะคำตอบ
ไว้ ไปปลูกผักบุ้งมาสิแหล้ว
เอาไว้ปลูกพวก
เด้อ
เป็นได้ความรู้สึกกันเนาะ
มันหนัก คือเจ็บตัว
อื
เฮาน่ะไปลงซีมเบิ่งหั้นนะแบบเอือบเองหั้นนะย่านมันเค็มเพิ่น
ม กราบสบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเบิดกูสู่สู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าสิเป็นพ่อแม่พี่น้องฝั่งไทยหรือฝั่งลาวพี่น้องเอ้ยหรือว่าต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวยาว Channel เด้อพี่น้องเด้อเนาะ มาพอมาเจอกับบ่าวยาวในตอนนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยกะ บ่าวยาวอยู่อ่าบ้านนาเพกนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีมากับบ่ตูนสองคนเฮาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ มานำกันขี่รถจักรมาซ้อนท้ายกันมาพี่น้องเอ้ยเนาะ มากะโอ้พี่น้องถนนหนทางกะ ยากเนาะ เอ้ามีแต่ว่าก่อนบ่ยาวสิกลับเนาะพี่น้องมันก็ค่อยคำลงเรื่องได้เติบเด้อพี่น้องเอ้ย ปะสิเข้าห้าโมงแล้วเนาะ อ่าสิเข้าไปหาทางน้องโมก่อนพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งพักเบิ่งหยังนำเราก่อนพี่น้องเนาะ เอ้าขอขอบคุญขอบคุณนะพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปกับบ่ยาวคือเก่าคือเดิมเนาะเข้าไปเบิ่งพักเบิ่งหยังน้องว่า ผักบุ้งอ่า ปรุงไรแล้วว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งอีกก่อน พอได้เมื่ออัน ผัดกินพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ยาวมากินผัดผักบุ้งพี่น้องเอ้ย อ้าวจังไรก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปเบิ่งไปส้มน้ำกันเนาะ อืมนี่แหละพี่น้องเอ้ย ทางนี่ป้าเอ้าเฮ็ดยัง <laughs> เนี่ย
เลขได้
ขอเลข
ไว้
ไว้น้องนี่พี่น้องเอ้ย
เอาได้งวด หน้าสิมานี่
ถนนหนทาง
คำบ่ถือนี่ ลกเต่าเท่าไร
โดย ขนาดบ่าวเหงา จะบ่ตูนขี่รถจักรมาเมื่อนี้ก็ยัง อ่า นักพี่น้องเนาะ
สุดดีทางบ่ยาว
สุดหลี ทางทีมงานเพิ่นลงไปพุ่นน่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะ เอ่อพาครอบพาครัวไปเที่ยวว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เขาพรรษาติ
อ่า พรรษา
เขาพรรษาลาพระเจ้าได้จังหวะนี่เนาะ
อืม ทางของเฮาก็มานำกันสองคน
ได้เด้อพี่น้องเด้อ
โดยพี่น้องเอ้ย
เจ้า
อยู่ค่ำบ่ได้ดอกพี่น้องเนี่ยก็กลับแบบมา
อืมจังหน่อยเนี่ย
พี่น้องเอ้ยไปหาทางน้องต้ากับน้องโมกับเป็นเมื่อแล้วเนาะ
เยี่ยมยามตามข่าวต้นกล้าเพิ่นก่อน
โดย โดยลำคือคือเนาะ
เป็นอะไร
ไป
นี่ระบบ
เอาขนมไปแลก
ผักบุก
ผักบุ้ง <laughs> เจ้าคือหูเนาะ
โดยโดย
ไอ้กระโดดประตูเนอะ
เจ้าเจ้าว่าไง
ขนมถุงเดียว ขนมถุงเดียวแลกผักบุ้ง ขนมถุงเดียวแลกผักบุ้งเด้อ เอาไปแลกผักบุ้งก่อน โย่ พวกเราเรา โปะอันงามเดี๋ยวเราอ่ะ สบายดอกป่านนี้ที่น้องกันเนาะเพราะว่าทั้งน้องเพิ่นกะ มีหัวมีเคเนาะทางโม ใช่ เปิดยากไอ้ดิพี่น้องเลย อืม โอ้มันต้นสุกเนาะเนาะโมเนาะ สุกอะ ออกมาเงา บอกออกมาเงา มา เอาผักบุ้งก่อนพี่น้องเลย โอ้โหงามมาดีพี่น้องเนาะ
คนหรือผักบุ้ง
<laughs> คน
เอาผักบุ้งก็ได้
ทางคนผักบุ้งนั่นแหละ พี่น้องเลย เป็นถามมาคนที่ผักบุ้งว่าซั่นพี่น้อง อ๋อ ยอดใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเนาะบ่ต้องมุงนะโมเพื่อนนี่ เอาไปกินผักบุ้งนี่แหละ ยอดงามไปดี เออ สบายดีเจ้าน้องเด้อเนาะ
โดย
ไม่ได้ไปลำให้ลำหน้าบ่
เขาก็อยู่มันเพราะว่าวันศีลลงวัดสวายแล้วบ่ได้ไป
เขาพรรษาบ่
โดย
อ๋อ
ก็เลยบ่ได้ไป
เลย มาเอาผักบุ้งอีกก่อน ผักแตงเพิ่นก็กินจนบ่ทันพี่น้องเนาะ
มาดู กำลังงาม
อืม อืมอืม อืม กำลังอ่อนครับ มึงไหนพี่น้องผักบุ้งเหรอ เดี๋ยวหน่อยไง
วงปลอดสารพิษ
บุ้งปลอดสารพิษผักบุ้งจะ ได้มาจากดินนี่เลย
อืม
จากที่เพิ่นไปตักดินนะพี่น้องเลย มันแบบ กินจนบ่อยาก หมอนี่ก็แม่นไม่ได้แถวนี้เนาะน้อง
แม่น
ขับเป็นชาแล้วมือเนาะ
โดย
อืม อืมนอนครับเลยพี่น้อง แต่ขายมันก็พอใช้ขายเนาะน้องเนาะ
แม่นบ่ได้ขายบ้านนอกฮะ
นั่น
ยาวเพิ่นก็บ่มักผักบุ้งแบบว่าใบมันหลายนะผักบุ้งมัน
บ่มักบ่ คือตำหุ้งมาหิ้งนี่นะ ห่วงเครื่องบ่วงนองพี่น้องเนาะ <coughs> เนี่ยแต่ผู้มักหรอกว่าคือไอ้บัด
แซ่บ
ได้เบิดไอ้นะ กินได้เบิด <coughs> อ้ายยังบ่ฮู้อยู่ว่าเจ้าของคลำอีหยัง
กินได้หมดทุกอย่าง
แม่ ไอ้กินได้เบิดทุกอย่างบ่เคยคลำน้องหมูเด้คลำแน่เจ้า
บ่ได้คลามแล้วดู
เจ้าก็ทุกอย่างแม่นบ่
แม่
คล้ายๆว่าบ่กินนั่นกินบ่กินนี่นะ บ่ยังบ่ฮู้ว่าเจ้าของบ่กินหยังไง
บ่แพ้หยัง
บ่เพ่หยัง เพราะกินได้เบิดทุกอย่างอะนะ ยังระเบิดน้ำมันบ่ เทียนบอดจ้ะ กรอบไปดิมัน ของผม
ฝนตกแล้วเฮาเน็ตมันแฮ่งโป่งแล้วนะ
เนี่ย หน้าแรงก็สิบ่ปานใดดอก
แม่น
หน้าแรงนี่เราต้องรดน้ำเอาเนาะ
คืออนาคตมันก็บ่คือน้ำฝน
บ่คือเนาะ
แม่น
อืม มันตะวงมีสองสีพี่น้องนี่ นี่ นี่ มีสองสี อ่อนเลยดิเนี่ย คักคักคัก ป๊าตะกลับรถ ส่วนมากนี่เจ้าไปเฮ็ดได้กิน
เฮาน่ะคุยตำบักหุ่งหรือว่าตำข้าวปุ้น ส่วนหลาย
ส่วนหลายเนาะ
แม่น
อ้ายบัดส่วนมากเลยส่วนหลายมีแต่ พุ่นไหนพัดด้วยอ้ายนะ
เฮาบ่ บ่มัก
บ่มักบ่เจ้า ล่ะ
ตำกินกับตำน่ะกิน
มักไผมักมันพี่น้องเนาะ อืม เอ้ยเมื่อซักใช้มันติดเด้
บ่
แม่น
บ่ยากดอก
บ่ยากนะบ่งนี่เนาะ
แม่น อันนี้แบบเรามีหนองหั้นนะ
บ่ได้น้องแล้ว
<laughs> ปล่อยลงหนองแฮ่งบ่ยากเลย
น้องก็อยู่หน้าผู้ข้านไป บัดสิกินมันก็ยากแล้วไปนาผู้
แม่น
เฮือนน้องต้ายังบ่หลายเฮือนเจ้า
แม่น
มีเหงาเลยเฮือนน้องต้า เป็นไงน้องเฮือนเฮือนน้องซานไอ้ฮักเพิ่นว่านี่ได
แบบนี้แหละ
แบบ <laughs> ไปเรื่อยเนาะน้องเนาะ <laughs> ยังบ่รู้จักคำตอบ
ไว้ ไว้ ไปปลูกผักบุ้งว่าสิแหละ
เอาไว้ปลูกพวก
เด้อ
โอ้ยพี่น้องเสานี่มันถึกน้ำผลได้ก็บ่ดีเด้อพี่น้องเอ้ย ก็ผุพังคือกันเด้เนาะ
ปรุงเฮ็ดเลย
อืม คนอื่นนำหลังแล้วบ่ได้เราตั้งคนหมู่คนพวก
โดย
แล้วก็ที่ไปที่มาบ้านนาแพนี่น้องหมูเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นคนก่อตั้ง
แม่น
คนแรกคนอ่าแรกๆเลยพี่น้อง ก่อนทางทีมงานเฮาสิฮู้จัก เนาะ
โดย
น้องโมเป็นผู้ต่อก่อตั้งเลยทางน้องเพิ่นได้ขอความช่วยเหลือก็คือพี่น้องฮู้เนี่ย อ่าทางบ่แซนเนาะถ้ามาถ่ายมีแตบ่แม่นบ่
อืม โดย บ่แซน
ทางบ่แซนพี่น้องแล้วก็ต่อมาก็ทางทีมงานสายบุญเฮานี่แหละแล้วก็มา สั่งมาแตกมาจนฮอดน้องปลาน้องต้ามาฮอดทุกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย แต่ว่า
ถ้าแบบว่าสมมุติว่าถ้าเราบ่ขอความช่วยเหลือเขาไปก็ย้านบ่มีผู้กล้าดอกเรา แบบว่าเขายังบ่เห็นว่าได้แท้จริงหั้นนะ
อืมแล้วน้อง น้องที่ว่าน้องขอความช่วยเหลือนี่ก็แบบว่าจั่งใดน้องมันมันจนหนทางบ่หรือว่า
แม่นมันหมด
คิดว่าสิคิดว่าสิเซาอยู่บ่ ก็
ก็
ก็บ่บ่ฮู้ติ
ก็แบบว่าลองเสี่ยงดวงเบิ่งวัดดวง
อืม
เพราะว่าเราหมดทางไปทางมาแล้วเดะ
เฮาเบิดเฮาเบิดทางเฮ็ดอะเนาะ
แม่น
เฮาไปสุดทางล่ะ
แบบว่าเราลองเบิ่งก็บ่มีหยังเสียหายจั่งซี้นะเว้ากับเจ้าของหั้นนะ
อืม อืมๆเพิ่นสิช่วยบ่ช่วยก็แล้วแต่เพิ่นเนาะ
ก็ แม่นแล้วแต่ดวงเรา
แม่นแต่ก็ช่วยแล้วจักสิเซาบ่เซาก็จักสิแล้วแต่อีก
โดย
อ้ายพี่น้องเอ้ยตอนนั้นน่ะ แล้วก็ จังว่ามารู้จักบ้านนาแพะทางคุมื้อนี้เลยพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็อ่า น้องโมแล้วก็ต่อมาแม่น้องเบิ้นเนาะ
โดย
หลักๆแล้วก็ แม่น้องเบิ้นแล้วก็มา น้องต้าบ่
แม่น
น้องต้าแล้วก็มาน้องปลาพี่น้องเอ้ย นาแพกนะหลักๆพี่น้องเอ้ยที่ว่าเขตที่ เอฟ ซี เพิ่นอ่าให้ความสนใจหลาย แต่ก็บ่ได้คิดว่า น้องเพิ่นนี่ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเรือนชานก็ <laughs>
เขาได้แต่เช้า
พอแต่เช้าพี่น้องก็ยังบ่มีผู้ใหญ่เพิ่นหยิบยื่นเข้ามาช่วยเหลือน้องเพิ่นอยู่
แต่ก็ มีมีคนเคยเว้าได้ว่าเออ แบบว่าตั้งเสาก่อนหั้นยังบ่แล้วจั่งซี้นะบัดหมู่ผู้เฮ็ดนำหลังบ่แล้วฮึดฮัดฮึดฮัดจั่งซี้นะ
อยู่หมู่
ก็แม่นก็แบบว่าเราบ่มีเงินเราเองเนาะ
<coughs> โดย
เว้าตามความจริงแล้วแหละเรา
แม่นๆอันนี้ก็มีแต่อ้ายเพิ่นช่วยก็เพิ่นก็
แม่น
ค่อยๆเฮ็ดไปหั้นนะพี่น้อง
โดย ก็สิให้ไปได้ใจเจ้าของก็เออได้ส่ำนี้ก็ถือว่าบุญแล้ว
โดย แต่น้องเพิ่นก็ก่อตั้งก่อนหมู่นะเอ้าพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็ให้พี่น้องหรือว่า เอฟ ซี พิจารณาเบิ่งทางน้องโมเพิ่นนำเนาะ
เบิดก็ <laughs> ตั้งเสาก่อนหมู่แต่สุดท้ายบ่มีหยังหั้นนะ บัดหมู่ผู้นำหลังแล้วคิดคัดคิดคัดแล้วบ่แล้ว
<laughs> โดยแต่ว่า ถ้าว่าน้องได้ชีวิตใหม่เท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะรอดตายจาก
แม่น ได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล
แม่น สมัยตัว้นี้พี่น้องเรื่องเรือนชานนี่ก็
ว
อดเอานั่นแหละน้องเอ้ย
เป็นหยังค่อยเป็นค่อยไป
โดยแต่ว่ามันเอาไว้หล่นก็บ่ดีแล้วพี่น้องเอ้ยเสานี่ ผุพังนะ ผู้พังแน่นอนเรื่องเสานี่
แล้วก็ ก็เราได้ชีวิตเราคืนแล้วก็บ่เป็นหยังเราอัน เรือนชานก็แม่นอยู่อยู่ทางนี้ก็เออมันแบบว่ามันก็เป็นของนอกกายหั้นนะ
อืม
มันบ่มีความทุกข์ คือเมื่อก่อน
ตะกี้นี่โอ้ยติ
แม่นเดี๋ยวนี้ <laughs> ถึงว่าเรือนบ่แล้วก็บ่เป็นหยัง
เลยน้อง
ตามดวง <laughs> แม่นตามดวงวาสนา
ตามดวงน้องกันเนาะ คิดว่าสิแล้วอยู่บ่น้อง
ก็เรายังบ่รู้
<laughs> ว่าไปก่อนบ่ได้เนาะ
<laughs> โดย ยังบ่รู้ปานนี้
เอ้ย พอแล้วน้อง
อย่าปิดเพื่อบ่ทันป้องเลยย้านว่าเพิ่นอยากได้
ฮะอ๋อ
ปิดเลย เอาเอาไว้มันก็บ่ได้กินเลย
ที่จริงบ่บ่ยามมาเอาตอนนั้นเลยพี่น้องเลยแตกมาอีกเลย
แม่น
กล้ามมาอีกดิ
เราเด็ดดูมันให้ปรุงไว้หั้นนะ
แห้งเด็ดแห้งแตกเนาะ
แม่น แต่จักหน่อยจ้ะ พอเอาไว้มันก็ เข้าซื่อ
แม่นกินกับตำบักหุ่งนี่แม่นผักบุ้งตัวนี้
แม่น
บ่ยามมักพี่น้องเลย
พอเด็ดมา
อืมลามไปแล้วนี้พี่น้อง
มื้อสองมื้อมันก็ปรุง
อันนี้เลย
แม่น
อืม เอาพี่น้องเลย บ่ในเฮือนทางซานน้องเพิ่นกะนี่แหละ ยังคือเก่าคือเดิมพี่น้องเลย
ปลูกผักบุ้งไว้ขายนี่แหล้ว
อ่า ปลูกไว้บ่งไปขาย โอ้ยแต่ตีโตนน้องเฮาพี่น้องเลย เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ก่อตั้งแต่หมู่กับพวกกู พอได้ซื้อพอได้ปลูกบ่งพออีตู
โดย
บ่ได้ไปหาเฮ็ดบ่น้อง
ไป
ไปอยู่บ่
แม่น
อืม โดยๆ เอาซะทำไมเนี่ย อันนี้ขนม แลกกับพวกวง
เด้อ ขอบใจเด้อ
หัว <laughs>
ไปตู้เด้บ่
บ่พออีตูไอ้
มีบ่
เอ้ย
ประธานป้องเพิ่น
โดย
ประธานป้องเพิ่น
แต่ว่า เดี๋ยวเพิ่นสิเข้ามาเล่นอยู่
โดย
ทางกระป้องกะเนาะ
เดี๋ยวถ้าอ้ายไปถ่ายเขาเพิ่นก่อนก็ได้
เดี๋ยว โดยโดย
เอาสิปิดไว้ให้
โอเคโอเคเนาะ
อืม
อ่า แต่ว่าที่นี่นั่นเอาหมักแตงก่อนพี่น้องเลย โอ้โห
กินได้กินได้ปลอดสารพิษ
อืม นี่แหละ พอได้ปลูกแตงใส่ เฮือนซาน อืม พอได้ตำเนาะ
อืม มันดุหลายก็บ่อยากนะ
โอ้บ่แซ่บ กินกับมื้อใดก็บ่รู้ปานใดได้ตำ
อืม อันใด
อืม ข้างมันก็เหมือนเอนะก็ติดเลยเลยเนาะ
โดย บ่หากเอามาใส่
อืม
พวกลำหลังเพิ่นทันมา
ไปออกก่อนเลยเด้อ ไปเลย อ๋อทางเพียงเนาะ อ้าหัวจิงไข่ กอพวกใหญ่แบบนี้พี่น้องเนาะ ทางเฮือนน้องต้าพี่น้องเลยตัดผ้ามาไปทางนี้พี่น้อง อืม ใช้มืดนอนบ้างมืดนะ มืด มืดนอนแต่พี่น้องเลยโอ้มาวันนี้ หลังคาขึ้นเรียบร้อยเนาะ ขึ้นโค้งหลังคาเรียบร้อย สบายดีสบายดีน้องต้า มืดรับบ่
โดย
เฮ้ยคือบ่มืดปานใดวันนี้เฮ้ย เหลือมืดได้ก็บ่
เก่า
บ่ก็ยังอยาก
รับตั้งแต่มาปะมาแต่เป่า
ป้าตะ มันอากาศดีอากาศมันดีเย็นเนาะพี่น้องเลย อืมมุงเรียบร้อยเนาะเฮือนซานเนาะ
โดยมุงแล้ว
อ่า อ่าอ่าอ่าแบะมาดินน้ำมาถามข่าวเฮือนซานไปฮอดใจแล้วตอนนี้น้อง
ก็ได้แต่มุงหลังคา
เราแต่มีได้นี่บ่
โดย
อืม อืมอืม
แต่กะบล็อกอ้ายเสียงเพิ่นสั่งมาให้เด้
ปอกบ่
โดย
อันนี้งบก่อสร้างแล้ว ยังพอมีเนาะพี่น้องเลย
โดย
สร้างเพิ่นว่าเท่าไหร่น้อง
ก็บ่ เพิ่นว่าหมื่นเจ็ดเพิ่นว่า
ค่าสร้างบ่
โดยเห็นเพิ่นเว้านำอ้ายต้านะ
อ๋อเฉพาะเฉพาะก่อเนาะ
ก็กับแบบว่าคันห้องเพิ่นว่า
อ๋ออ๋อก่อราคาห้องเนาะ
โดย
โบกคือต่างหาก เทพื้นต่างหากพี่น้องเลย ตามละตามที่ละขั้นตอนเนาะ อ่า
โดย
อ่า เออน้องตาตอนนี้ แต่ว่ายังบ่ทันมีเนาะงบมา
ยังอะ
ได้ได้ เอาเอาค่อยเป็นค่อยไปนะน้องเนาะนี่ก็โอ้ยพี่น้องเลย
โดย
ถือว่าโอเคเนาะ
โดย
ก็ยังน้อยก็ได้เห็นโครงห้างเนาะคำว่าเปรียบเทียบใส่ของน้องโมยังเห็นแต่เสาผู้พี่น้องก่อนบ้านก่อนเมืองโมนะเนาะ
โดย
ก่อนบ้านของเมืองโมแล้วยังเสาตีเดอยู่พี่น้องเลย บ่มุ่งไว้นี่กับเสานี่ก็คือกันได้พี่น้องเลย
โดย
อืม เพิ่นเฮ็ดแล้วแต่โดนนะบ่น้อง
หาก็เฮ็ดแล้วมื้อเช้านี่แบบหลังกะสีบ่พอเด้อ้าย
อ๋อ เอาเลยเลย อาจจะแล้วเมื่อเช้านี้เนาะ
โดย
อืมอืมอืม อดเอาอดเอาอีบ่เฮิงดอกพี่น้องเลยเนาะ
โดย
มายาวเชื่อว่าผู้ใหญ่เพิ่นยังเบิ่งอยู่เนาะ
โดย
เพิ่นก็เบิ่งอยู่ว่าอ่าสิมีไผซอยบ่ในตอนนี้ เพิ่นยังอาจสิยื่นมือเข้ามาซอยอยู่
โดย
หัวเด้อน้องจังพากันเฮ็ดซั่น
หัว
อืม รับคักรับแน่ดิหมอมืดนี่ อืม รับคักรับแน่บ่ต้าบ่ได้เข้ามาบ่มื้อนี้
เห็นเพิ่นโทรมาใส่ช่างมื้อเช้านี่ว่าสิเข้ามาว่ะ
แล้วเลย
โดยยังบ่เห็นเพิ่นมา
อื
ยันบ่มาแหละ
ม พากันลังลงสวรรค์นู่นจ๊ะ
โดย
ยังไปเยี่ยมลูกบ่เตียงพุ่นจ๊ะ อ่าน้องเจนนี่เห็นอยู่บ่
โดย โดยเห็นในคลิป
<laughs>
เห็นอยู่ในคลิป
แล้วก็เห็นโอ้คือว่ามี เล็กน้อยอยู่เนาะเห็นบ่บุญกับบ่เตียงลงคลิปใหม่นี่
โดย
ว่า
แหน่ว่าตูนเรือนน้องต้าว่าซั่น
ผมพอบ่บ่มีคนแม่เป็นบ้านะแต่ก็บ่มีพ่อบ่รับผิดชอบนะโอ้ย
โดย เห็นอยู่ในคลิปอ้ายบุญเพิ่น
เออ ไม่ว่ากำลังเป็นแต่เพลงเนาะ
แม่นเป็นตะแพงนี่
อ้อยอยู่ ตื่นแล้วบ่มืด เออบ่มืดนี่ มันแต่เป่ารับคักรับแน่เนาะ
รับ
รับคักรับปุ๋ยเลยเฮ็ดหยังไง ยังบ่ทันมีเนาะพวกอันอย่างอื่น
โดยอ้าย
บล็อกพวกอ่าเหล็กเส้นเหล็กหยังทันมีปูนปีนยังทันได้มี
ยัง
ยังหลายพี่น้องเอ้ยปูนบล็อก บานประตู โอ้ยยังยังยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ว่าง่ายๆตอนนี้นะเอาขั้นตอนที่งบ ก่อสร้างก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า อ่า บล็อกมาแล้วเรียบร้อยบล็อกน่าสิพอแล้วพี่น้องบล็อกนี่เนาะ นี่ บล็อกน่าสิพอแล้วแต่สิโอเคแล้ว บล็อกเรือเพิ่น กงมองแล้วก็ใหญ่ไว้พี่น้องหาสิซื้อมาปลูกพี่เนาะ ก็บ่ฮุงนี่งามไม่ดี อืม โอ้ผักบุ้งบ่นุ่มก็พอได้กินอยู่ได้นี่เนาะ นี่พี่น้องเอ้ย ฮะ โอ้ข่อยให้น้องหมูผู้เราลกให้มันหน่อย อ๋อ ทั้งของเราก็หลายกันนี่น้องหมูเว้ย
ข้อยก็บ่ได้ยอมนะ
หักแต่ขี้ไล่เลย <laughs> ขี้ไล่คือคนนี่เลย <laughs> โอ้ พอได้เลือดกินพี่น้องเลย นี่โอ้ โอ้กงหุงนี่งามอยู่เนาะ บุยขึ้นพี่น้องเลย เอาดินมาถมอีก พี่น้อง
เรื่องคนแล้วคนได้
อืม เราเด่นทีเด้อเครียดในกันดีนะฮะ อ๋อเบิ่งจากการในพี่น้องเล็ดกินก็มือนี่ กินผักกินหญ้าดินี่ ผมมีทั่วหมดเนาะ
บำรุงสายตา
อืมมาตอนนั้นยังไม่ได้ออกครับวันนี้ของวงพี่น้องนะ
มันมาน้ำดินนั่นนี่
แม่นมาดิน ของน้องม่วงหลาย เต็มทั่วอยู่
นั่นของเพิ่นปลูกดอก
บ่ได้อันเดียวกัน
เออมันมาน้ำดินบ่
เออ
เออ
อันนี้เยอะ น้องหมูแต่ว่าของน้องมันมัน
ของเพิ่นปลูก
มันมาก่อนของเจ้าน่ะมันงาม
แม่นเพราะมันเป็น ดินน่ะมันก็อยู่สูงแน่มันเลย
แมน
มันค่อยบัด
ของเจ้ามันบ่ได้ถึกผลเด้มันในมุงน่ะเด้ท่านก็สิมีกันนั่นแหละ
ช่วงนั้นมันแล้งแฮง
แม่น
มันหมอมันเป็นฮดแน่
เอ่อบ่ได้ บ่ได้เห็นเนาะพี่น้องเนาะตอนนั้นบัดว่าแบบมันโผล่ขึ้นมาเองมัน
ทั่วหมดแล้วทั้งพุ่นก็มี
พูนบ่ เอ่อ
คงทั่วหมด
พอได้แก้ย้อนได้พี่น้องเอ้ย เป็นจังไดงบเพิ่นซานเบิดแล้วบ่บัดนี้ เพิ่นบ่ต้าเพิ่นแจ้งมาแล้วบ่
หมดแล้ว
อืม อดเอาอดเอาเนาะ เชื่อว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็ยังเบิ่งอยู่ ผู้ใหญ่เพิ่นยังมองอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็โอเคแล้วนี่เนาะ ก็เพิ่นก็สิซอยไปทีละขั้นตอนนั่นแหละเพิ่นก็ เพิ่นว่าเท่าใดนะอันคือน้องต้าว่ากินนี่หมื่นหมื่นเจ็ดบ่
เจ็ด
ต่อละบ่
บ่แบบ สั่งแบบถามสร้างนี่แบบบ่าวต้าถามสร้างดินซื่อ
ถามถามบินซื่อ
แบบถามคร่าวๆเบิ่งซื่อ
อ๋อยังบ่ได้ต่อรองเนาะ
แม่น
อืม อืมอืมอืมแสดงว่าหมื่นเจ็ดขั้นห้องพร้อม อยู่ในขั้นตอนนี้นะมีมีมีแต่ขั้นห้องกับ อ่าก่อนี่แหละพี่น้องเอ้ย เหล็กลัวปูนแล้วก็พวก อ่าบานประตูเนาะวงกบมีหยังหลายอย่างพี่น้องยังขาดได้อยู่เนาะ อ่า อ่าเดี๋ยวก็แล้วดอกน้องเอ้ย
โดย
บ่เฮิงดอก คิดว่านะพี่น้องเนาะผู้ใหญ่เพิ่นยังก็เบิ่งอยู่เนี่ยตอนนี้ บ่เฮิงบ่เฮิงมักเป็นก็บ่ได้เป็นบ่
มากแต่มันมากหลาย
ฮะ
มากหลาย
เป็นอยู่บ่ เป็นอยู่บล็อกนี่มาแต่เฮิงนะบ่ อืม จักอัน ก้อนนี่ พันปลาย
พันหนึ่งร้อย
หาสิมุงแล้วมื้อเช้านี่ติ
แม่นเพิ่นหามาตั้งแต่เช้า
อื ม แล้วฝนตกฝนหยังก็พอได้ส้นอยู่ดอกบัดนี้ พอได้ส้นในเฮือนในซาน
สามารถจะ ไปซื้อของชอบมันจักอันนี้แต่ว่า เอา เงินเนาะ
เฮือนหนึ่งเข้าบ่
บ่ต้มนะ
อืม
หลากน้อยคุณก่อนพี่น้องเลย
กินข้าวกินน้ำแล้วไว้
อ่า
นี่นี่อยากกินเห็ดอันนี้
จะกินเฮ็ดโอ้มันดอกเดียวนะดอก
กินให้ได้เนาะ โอ้ย
เฮ็ดบ่ได้ไปหาครับ
อ่าแล้วก็เงินนำเด้อเอาซื้อกินเด้อ
โดยขอบใจเด้อบัด
โดยโดยโดยเจ้าเจ้า
มาขึ้นหน้าก่อน
อ่า
หาไปให้
นี่
โดย มีหยังน่ะบ่ยาว
เออเพิ่นอยากเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
อยากเฮ็ด
เฮ็ดละโงก
ดอกเดียวนั่นนี่
ว่าเฮ็ดดอกเดียวนั่นก็ได้
ตำ บ่เห็ดไข่ได้บ่ตูน
สบายดีเด้อบ่ยาวเด้อโดยสบายดี
เห็ดไข่นี่ตำบ่โอ้ย
โอ้มันก็สุดเท่านั้นแหละ
บ่คันกินข้าวมีอยู่แนวกินนั่นดอกไม้
อ๋อ
กินยังยังนะ
อืมได้ยังกิน
ปิ้งปีกเป็ดแล้วก็
เอ้ามาแต่ไส
ลาบ ลาบซีนมื้อเช้านี่ซื้อมาให้ช่าง
โย่
โย่
นี่
จักแล้วลาบชิด
โดยก็ยังอยู่
ยังยังพี่น้อง
<laughs>
โอ้ยบ่เป็นหยังขอบใจหลายน้องขอบใจหลายๆเนาะอ่า
โดย โดย
ไม่ได้หัวอยู่บ่อยู่เทิง
โย่
หัวคือเก่า
อื ม
ข่อยคักแต่ผักบ้งแล้วข่อย
นะ
เต็มบดบ่เฮือนนี่
บ่
อ่ะมันมานำดินนี่ไอ้
อ๋
อืม
ตอนตอนเฮาเอาดินเด้
อเขาบ่ได้บ่ได้ปลูกบ่
ไปแม่
บ่
ไปแม่ไปเอาน้องมุ้งมัน ข่อยให้มาบ่ตู้สีขาวมาเอาอยู่อืมบ่ได้มาให้เต็มถุงอยู่
บ่ อ้าวโอเคฉันไปเบิ่งข้างนอกเพิ่นก่อนเด้อ
โดยอ้าย โดยโดยสบายดีโดยเฮาแบบเฮาบ่ได้กินหั้นนะ
โดยโดยอาอยู่ดีมีแฮงเนาะ
มันจะกินบ่ได้บ่
บ่ได้กินซีมลองเบิ่งว่านักมัน
มีแต่คอยแล้วกินได้
ดีแข็ง
อืมอย่าไปเฮ็ดเลยออกไผ่ใหม่กินปิ้งเป็ดปิ้งเบ้เนาะ
เป็นน้องเบิ่งเมื่อเช้านี้เจ้า
ว่านักมันดีแข็งอ้าย
อืม
เพิ่นว่าผู้ที่ นักแก้มเบิ่งหนึ่งว่ะ
อืมโอ้ตาย เป็นยังบ่เป็นยังน้อง โอ้หน่อไม้นี่ออกตัวนี่ เนาะ จักสิแม่นหน่อไม้หยังอันนี้บ่คือน้อยแท้บ่ แม่นบ่
เพิ่นว่าว่าไม่
บ่แม่นนะ แม่นหน่อไม้เปาะบ่
อ๋อ ไม่ป้อมันก็แบบนึง เพิ่นว่าหน่อไม้เลี้ยงน้อง
บ่แม่นน้องบ่แม่นน้องบ่แม่นแบบนี้ หรือบ่แม่นบ่มันน้อยเนาะมันบ่งาม
แม่นเพิ่นลำน้อย
อืมๆว้า <laughs> แสดงว่าผักบุ้งนี่หาเล็ดกินทุกห้องนี่
จักสิรอด
ว่าเฮาหาเด็ดคู่ได้
โอ้ทางนั้น
แล้วเจ้าเล็ดขั่วบ่
คั่วใส่น้ำมัน
อืม
ได้ผักบุ้ง
คือกันจุมเฮากะ คือว่าแล้วจะบ่ได้ปาดเนาะ กินได้อยู่
ปาดเพื่อน
โดยโดย
แต่เพิ่นปาดเพิ่น
อ่ามีแต่ว่ายินดีนำเด้อซะเด้อเนาะอ่ามุงหลังคาเฮือนซานเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า นั่นแหละตามที่ว่าย่าเว้าเนี่ยเนาะยังยัง ขาดงบการก่อสร้าง ก่อพี่น้องเอ้ยเนาะอืม มีหยังอีก ไผเป็นคนปิ้งนี่
เฮาปิ้งปิ้ง
อ๋อ
ปิ้งแล้วไปลงซีมปิ้งให้สร้างเพิ่นว่า <laughs> นักมันมีแขก
ผิดผิดกรรมบ่
โดย
มันเป็นได้ความรู้สึกอะเนาะ
มันหนัก คือเจ็บตัว
อื
เฮาเลยไปลงซีมเบิ่งหั้นนะแบบเอือบเองหั้นนะย้านมันเค็มเพิ่น
ม ไปสร้างเฮ็ดได้เนาะ
โดย
อ่าคือ คืออันมาบางคนนี่ห่วย คาปากก็ดีเด้พี่น้องเอ้ย เพิ่น
ไปซีมเบิ่งอ้าวว่าคือสิหนักๆบีแข็งว่าหมดสองเบื้อง
ปา
เฮาก็ซีม
บ่ได้เจ็บหัวบ่
อืมซีมเท่าอันนี้นี่แหละแต่ขานี่
บางคนบิ้นหัวแล้วนะบางคนเนาะหน้ามืดตัวแล้วพี่น้องกันนักตุนกระโต
โดย
หากยานางแดงมีอยู่บ่
ลืมเอาน้ำบ่อตามาเนาะ
ไม่หมดแล้ว
อ่า <laughs>
กินตั้งแต่อยู่ไผหูหมดแล้ว
อ่า พอได้แก้พี่น้องเอ้ย
โดย
อืมเฮ็ด
นะกิน
มามามาเพิ่นน่ะมาแล้วพี่น้องเอ้ย ปลานุ่มได้กินผู้เดียวเนาะ
เดี๋ยวเฮาปิ้งให้สร้างเพิ่นแหน่
ทางเพิ่นบ่กินบ่
บ่เพิ่นก็กิน
อืมมัน
แบบซื้อเป็นโศกได้ซื้อมาปิ้ง
มันแซ่บอยู่ ครับครับ
จักแหละยันจางยันเค็ม
ครับครับครับ
เฮาเอือบบ่ได้ข้าวก็มีได้
อืม เอาก็มีบ่
โดย
โอ้
เอาบ่ข้าว
รู้ว่า <laughs> มันมากันนี่แหละ เฮ้ยน้องเอ้ยเอาหาประตูก่อนซะเนาะ
นี่นี่อ้ายเอ้ย
กินน้ำกัน
อ่ะอ่ะกระเทินกินเลยอย่าว่าบ่กินนะ
มามาสมามา
อยู่กับเท่าเบานุ่ม
อืมอืมอืมมีมะนุ่มพอกินอยู่บ่ล่ะ
โดยเขากินอยู่
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าพี่น้องเอ้ยบ่แม่นหยังดอกเนาะ
ตัวนี้ค่ะปรุงก่อนตัวนี้ยังบ่ได้ปรุง
พอน้องเพิ่นย่อมาให้แต่ก็กินแล้วไม่ได้ซะ
อืม
มากินนำกันบ่นุ่ม
เอาปรุงให้เพิ่นให้เป็น
เฮ็ดได้น่ะ
ปรุงเฮาแบบ
ปุ๊
เฮาซอยซื่อๆเฮา
เพิ่นบ่มักปรุงหรอวะแบบตำแจ่วจ้ำบ่
เออจำเจียวจำมาก็ได้
ระวังเรื่องนี้ได้แล้ว
แม่น
เออ
อยากให้เรากินตอนนั้นเนาะวะ
แม่นแม่น มักจำ
ก้อยนี่มาพริกคูณ
อืมนี่แต่ว่าบ่ยาวสิขอจบคลิปก่อนซะพี่น้องกันเนาะ อ่าเดี๋ยวเอิ้นบ่ตูนมากินข้าวก่อน ไปซะพี่น้องเอ้ย อ่ายินดีนำน้องต้าน้องต้าเนาะ
โดยอ้าย
นี่แต่ว่ายินดีนำน้องเอ้ย
เฮาเด้ออ้ายเฮาไปเอา
โอเคโอเคน้อง ยินดีนำในหลายก็ค่อยเป็นค่อยไปนี่ก็โอ้ยน้องเพิ่นก็บ่ได้คาดคิดว่าสิได้ขนาดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ เอาเจอกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ทั้งสองครอบครัวพี่น้องเอ้ยทั้งครอบครัวน้องโน่ก็ เห็นแต่สาวกิเลอยู่น่าเห็นอกเห็นใจน้องเพิ่นอยู่พี่น้องเนาะทางนั้นก็ได้ เอาเจอกันในคลิปหน้าขอขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเบิร์ดกุสุสุคนพี่น้องที่ซอยซอยทางน้องตาเพิ่นเข้ามาเนาะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนพี่น้อง